ก็สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม rollercoin นะฮะ พอดี ผมอาจจะห่างหายใน YouTube ไปนาน เพราะว่าบางทีผมอาจจะทำคลิป TikTok เพื่อเป็นการโปรโมทเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ ทำให้ YouTube เหมือนไม่ค่อยได้เล่นเกมหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าบางทีเราก็ต้องคิดคอนเทนต์งานต่างๆด้วยนะครับผมก็ อาจจะนานมากเลยกว่าจะกลับมาเล่นอีกที โอเค วันนี้เราก็มาอัปเกรดอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ rollercoin นะสำหรับคนปล่อยบอทนะฮะผมฟังทางนี้นะฮะผม คือระบบอ่ะเขามีการอัปเดตใหม่ แล้วก็ให้ขุดเหรียญได้น้อยลง แล้วก็มีเกมอ่ะเรามาดูหน้าจอเกมกันเลย คือตอนนี้มันก็ยังอยู่อีเวนต์ในซีซั่น1นะฮะ ซึ่งการทำ quest EXP ต่างๆนะฮะสำหรับคนปล่อยบอทอ่ะเราก็ มีสิทธิ์ที่จะโดนแบนได้นะฮะจากทางเกม ต่อให้เราลงทุนเครื่องขุดไปยังไง เขาก็ไม่ให้กำลังขุดเรานะฮะผม แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะอัปเกรดแบบว่าเออเล่นเกมยังไงก็ไม่ให้ขุด แต่ว่าอาจจะให้เครื่อง ถ้าเกิดเราลงทุนซื้อเครื่องขุดเราก็ยังได้ขุดอยู่ต่อหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ระบบเขาก็อัปเกรดเรื่อยๆนะฮะแต่ณปัจจุบันนี้ก็คือเขาแบนนะแบนหมดเลยนะ คือเราจะไม่สามารถเล่นเกมได้ สมัคร 2 ID ก็ไม่ได้นะครับผมแบบว่าเล่น ID นี้แล้วไป ID อีกอันหนึ่งเขาก็นับรหัสเครื่องนะครับผม ทีนี้ ผมจะบอกว่า กิจกรรมของเขาอะที่เป็นคูณ2อะจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่คูณ2ตรงไอ้นี่นะฮะผมคูณ2แบบว่ากำลังขุดนะ มันให้เป็น block reward นะฮะก็คือจาก 20 Doge นะฮะผมเป็น 40 Doge ตอนนี้ Doge เป็นคูณ 2 มันไล่มาตั้งแต่เป็นบิตคอยบิตคอยคูณ 2 ทีแรก 3 ใช่ป่ะ มันขึ้นเป็น 6 แล้วก็มา Ethereum จาก 0.005 แล้วมันก็เป็นคูณ 2 ก็เป็น 0.01 ซึ่งถ้าเกิดใครขุดได้ก็เยอะ ส่วนใหญ่คนที่ได้จะคนที่มีกำลังขุดเยอะมากกว่า น้อยๆอย่างเราหมดสิทธิ์นะฮะ สายฟรีก็หมดสิทธิ์ แล้วก็ Dogecoin ตอนนี้มัน Dogecoin คูณ 2 ของสัปดาห์นี้ อาทิตย์หน้าก็คือหมดแล้ว ก็คือเกิดใครมาถามคลิปเก่าๆเนี่ย คือต้องดูวันที่ด้วยนะว่าวันที่มันนานหรือยัง ถ้านานแล้วก็คือหมดแล้วนะฮะ ก็เลยจะบอกไว้ในต้นคลิปก่อนนะครับผมว่าเออบางทีมันก็หมดได้เหมือนกันนะไม่ใช่มันไม่หมดนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูเกมที่เขาอัปเกรดใหม่ในการป้องกันบอทนะฮะ คือบางทีเขาก็จับบอทไม่ได้นะ เขาก็เลยแก้เกมโดยการลดกำลังขุดในการเล่นเกมนะฮะ บางทีเราไปดูคลิปอื่นๆที่เขาปล่อยบอทกันใช่ปะ ปล่อยบอทแล้วก็เล่นเกม 5 เกม แล้วเขาก็จะมีcaptcha ให้เราป้องกัน auto bot อะไรเงี้ยแล้วเราก็กดยกเลิกบอทแล้วก็มากดอะไรเงี้ย มันทำให้บางคนเหมือนโกงอ่ะ โกงแบบว่าสำหรับคนที่เล่นเกมจริง ๆ นะฮะผมว่ามันเป็นยังไง แล้วก็โอเคเรามาดูบอทนี่เลย บอทที่มันจะทำงานมาก ๆ เลยก็คือเกมนี้นะฮะผม เกมเก็บเหรียญที่ผมที่ชอบเล่นบ่อยๆอ่ะ ถึงเลเวล10อ่ะ คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะได้ประมาณ 480 พอเลเวล 10 แล้วมันก็จะอยู่ประมาณ 500 ถึง 600 ถึง 800 จำไม่ได้ละ ตอนนี้คือมันลงแค่ 300 แล้วเกม เหรียญนี่นะฮะ ขึ้นแค่เป็น 400 เริ่มต้นก็ 300 กว่าๆถือว่าน้อยมาก ปกติจะ เกมบางเกมอ่ะเวลามันเริ่มต้นอ่ะมันจะเริ่มต้นอยู่ประมาณเนี้ย600 68 ขนาดเกมสเก็ตนะ เลเวล 3 ยัง 600 เลย มันจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 500 ขึ้นไปเนี่ย แล้วถึงตันประมาณ 700-800 นะฮะ แล้วก็เกมนี้นะฮะผม คือตอนนี้ที่มันแบนอยู่ประมาณ 4 เกมนะ ที่ทางเว็บอ่ะเขาจัดการแบนป้องกันบอทนะฮะ แต่ว่าคนที่เล่นเกมจริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ ว่าเขาแบนบอทแล้ว เอ้ย แล้วมันจะกระทบอะไรกับเราไหม เราก็ไม่ต้องเล่นเกมที่เขาแบนนะฮะ แต่ว่าเราได้เล่นเกมใหม่ที่มันได้กำลังขุดเยอะขึ้น เยอะขึ้นจริงๆ เยอะขึ้นมากเลย อันนี้ก็คือได้แค่ประมาณ 300 เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงเกมที่เขาแบนก่อนนะ 357 เกมที่เขาแบนเนี่ยเขาจะให้อยู่แค่ประมาณเนี้ย300 กว่าๆนะฮะ ก็มีเกมเก็บเหรียญนี่นะฮะผม แล้วเกม ต่อเหรียญที่แบบว่าเหรียญเหมือนกัน 4 อันแล้วก็ บาร์เป็นแต้ม แล้วเกมนี้นะฮะผมที่แบบว่าลูดไปลูดมาลูดไปลูดมา อันนี้ก็ 300 แล้วก็เกมนี้อีกเกมหนึ่งนะฮะ เห็นไหมเลเวล 1 252 ให้โคตรน้อยเลยนะครับ คือน้อยมากๆอ่ะ ให้น้อยมากเลย คือจนผมรู้สึกแบบว่า เสียเวลาในการเล่น แล้วเกมเนี้ย บางคนเขาชอบเล่นนะ แต่ผมอ่ะไม่ชอบเล่น เพราะว่าหนึ่งเราต้องมาคลิกให้มันตรงๆกันด้วย มันก็เลยเหมือนกับว่ามันเสียเวลาสำหรับผมอ่ะ ก็คือเขาก็ไล่แบนอยู่ประมาณ 4 เกมนี้นะครับผม แต่พอแบน 4 เกมเนี้ยคือบอทอ่ะมันจะรู้จักแค่ประมาณ 4 เกมนะแล้วมันก็จะสุ่มเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บางทีเราแบบว่าไม่ต้องมานั่งหน้าจอคอมเล่นคอยเสียเวลาอะไรเงี้ย มันก็เลยได้เปรียบแล้วเขาก็เลยใช้วิธีการแก้เกมแบบเนี้ยให้กำลังขุดน้อย ขุดทั้งวันก็ไม่ขึ้นอ่ะ จะบอกเลย คือเล่นเกมทั้งวันก็ไม่ขึ้น แต่ทีนี้ สำหรับคนที่เล่นเกมแบบผมเงี้ยที่ไม่ใช้บอทนะเขาก็มีแบบเหมือนให้กำลังใจเราในการเล่นเกม เขาก็จะมีเกมอันนี้เพิ่มมาให้นะครับผม เกมนี้ก็ยังคงเป็น 1680 GH ก็คือ 1.6 PH นะเอ้ย TH นะครับ ก็คือ 1.6 TH ซึ่งปกติแต่ว่าข้อดีของพิเศษระหว่างเราเก็บเวลของเกมยานบินเนี่ย เมื่อเราประมาณเลเวล3เลเวล4อ่ะเราจะได้ประมาณ1 TH ตลอดเลยนะ1 TH 1 TH ตลอดนะถามว่า1 TH คือนับยังไงก็นับอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอย่างนี้ ก็คือเกมน่ะ1 PH เท่ากับ 1,000 TH อ่ะดูตรงคนงานเหมืองแล้วกัน ผมคนงานเหมือง 21 TH 1 TH ก็อยู่ประมาณเนี้ย มันก็จะนับประมาณนี้นะฮะเนี่ยอย่างอันเนี้ยโอเค ตอนนี้ผมมีโบนัสประมาณ1 PH นะฮะ 1.011 PH ก็เท่ากับอันเนี้ยประมาณ1,000กว่า นะฮะตีว่า 2,000 อ่ะทีนี้เรามาดูเกมกันต่อ คือนอกจากเกมยานบินเนี่ยที่ผมจะเล่นก็คือเกมจรวดที่แบบกดแล้วมันกระดึบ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 พอเรา เล่นเต็มเวล10แล้วอ่ะก็840ก็ถือว่าไม่น้อยนะไม่น้อยไม่เยอะเท่าเดิมนะคือเขาไม่ได้ปรับลดลงอันนี้เพราะว่าบอทมันไม่เล่นกัน แล้วก็มาเกมที่2คือเกมเขา ไม่รู้เรียกเกมอะไรอ่ะที่มันยิงเหรียญยิงลูกแก้วขึ้นไปตีให้มันหายไปอ่ะ อันนี้คือเขาก็ปรับใหม่ถ้านี่อันนี้ผมเรียกเลเวล10แล้วนะได้ถึง 1,952 เลยนะเท่ากับเกม1เกือบ2 TH เลยนะครับผมถ้าเราเล่นรวมๆเล่น2เกม3เกม2เกมรวมกันเนี่ย ก็ได้ประมาณ3 TH เลยนะฮะ ถือว่าเยอะมากเลยแค่2เกมเนี่ย ไอเกมดีดลูกแก้วที่แบบติ้งติ้งติ้งแบบเกมเตอร์ติสสมัยก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็มีเกมหนึ่งตัวต่อจิ๊กซอว์นะฮะตัวต่อจิ๊กซอว์ถ้าเราเล่นเวล10ก็จะได้ 1.6 1.612 TH นะฮะถือว่าเยอะ ก็คือ 1,600 พูดง่ายๆว่า 1,600 มี2เกมนะฮะเกมตัวต่อกับเกมยานบินแล้วก็เกมยิงลูกแก้วถ้าเกิดใครที่เล่นเพื่อที่จะปั๊มเวลแบบผมปั๊มกำลังขุดให้เยอะนะก็คือเล่น3เกมนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดสำหรับบอทอ่ะผมบอกเลยว่า คือจะใช้ก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดเราโดนแบนขึ้นมาเราไม่สามารถเล่นได้เลยนะเราเสียดายพวกเครื่องขุดอะไรเงี้ยต่างๆที่เราลงทุนซื้อไว้อะไรพวกเนี้ยคือผมก็เสียดายผมพยายามไม่ใช้บอทนะก็เลยใช้ manual คือหลังเลิกงานอะไรเงี้ยถ้าถามว่าเราเล่นเกมได้ไหมก็ได้คือมันได้เงินน้อยอ่ะแต่ว่าถ้าคิดเป็นปีอ่ะ คือเราเล่นแค่วันละชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้แล้วไปคิดเป็นปีเราก็ได้ประมาณ10,000 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มนะ เหมือนเงินใช้ฟรีอ่ะปีละประมาณ10,000นะ ก็โอเคเพราะว่าเห็นบางคนได้นะแต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าคิดเป็นเงินแล้วผมก็น่าจะประมาณ 3,000 บาทละแต่ว่า ผมเอาเงินไปลงทุนต่อเอาไปหมุนในเกมเนี่ย ทำต่างๆเลยทำ quest ทำอะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะแล้วก็ซื้อเครื่องขุดด้วย มีเครื่องขุดอยู่ประมาณ6เครื่องเหมือนเดิมนะฮะยังไม่ได้อัปเกรด เครื่องขุดเพิ่มเติมเลยตอนนี้กำลังรอลุ้นกับตัวนี้อยู่นะฮะตัว EXP นี่อยู่ถ้าผมทำ EXP นี่ผ่านหมดแล้ว ผ่านหมดทุกเงื่อนไขของมันอะเดี๋ยวผมจะ ทำการเติมเงินอย่างที่เพื่อนๆขอร้องนะฮะว่าให้ผมทำคลิปเติมเงินถ้าเกิดผมจะเติมเงินผมต้องมีจุดประสงค์ในการเติมเงินว่าผมต้องการจะทำอะไรถ้าผมทำผ่านครบเลเวล20เมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำคลิปเติมเงินเข้าไปในเกมให้ดูนะครับผมว่าเติมเงินเข้าไปแล้วแล้วก็ปลดล็อกเอาของพวกนี้มาใช้ให้หมดเลย ก็คือ ตีว่าประมาณ 5,000 บาท ค่าธรรมเนียมในการโอนของ Bitkub ประมาณ15 USDT นะครับผมต้องเติมเป็น USDT นะแล้วก็เข้ามามันจะนับ1เหรียญ USDT ก็เกิด150เหรียญตอนนี้150 rollercoin ก็เท่ากับ 150 USDT ราคาก็ปัจจุบันตอนนี้จากเมื่อก่อน 30 บาท ตอนนี้ขึ้นเป็น 33 แล้ว เพราะฉะนั้นเงินมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับผม แล้วเกิดเปรียบเทียบกับพวกเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือ Network Power อ่ะคือคนเข้ามาขุดกันเยอะมาก นะฮะ50 แล้วจากเล่นเมื่อก่อนผมเล่นแค่ประมาณ 17 เองนะ ตอนนี้ 50 แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่ามันแจกฟรีด้วยมันก็มาเฉลี่ยกันเยอะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตในเวลาเล่นอ่ะ คนจะขุดบิตคอยกับ rollercoin เป็นหลัก อันนี้คือเหรียญเกมเอาไว้ซื้อของฟรีนะครับผม ส่วนขุดบิตคอยก็เอาไว้โอนเข้าบัญชีของเรา เพื่อให้เราได้มีเงินใช้นะครับผม มีเงินใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็ยังแบ่งการขุดอยู่เรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็มี 13 Dogecoin มี 3 ทีแล้วก็ด็อกไอบิตคอยผมจะได้อยู่แล้ว ขาดอีกประมาณ 3 จากเลข 7เนี่ยให้เลข 1 ขยับเป็นอีกแต้มหนึ่งอ่ะ ก็ถอนขั้นต่ำได้แล้ว แล้วก็Ethereum ก็จาก 0.008 ขั้นต่ำนะ อีกยาวไกลเลย 7 แต่เดี๋ยวถ้าเกิดผมถอนได้อ่ะ ผมจะทำอีกคลิปหนึ่ง แต่ว่าผมจะสะสมถอนให้ครบหมดทุกเหรียญเลยอ่ะ ถอนทั้ง Bitcoin Dogecoin แล้วก็Ethereum แล้วเราจะมาดูกันว่า เวลาเราถอนในเกมอ่ะ เราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ ขั้นต่ำที่มันกำหนดไว้อ่ะ แล้วมาตีมาเป็นเงินในเหรียญที่เราโอนเข้า Bitkub อ่ะ มันจะเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะฮะ นะครับผม ก็ตอนนี้พยายามขุดเหรียญให้ได้เยอะ แต่ว่าเนื่องจากทีแรกอยากถอนอ่ะ มันก็ไม่ได้ถอนคือแบบเราก็ไม่ได้ถอนเพราะว่าเราอยากเอาเงินในเกมเนี่ยมาซื้อเครื่องขุดมาอะไรพวกนี้ก่อนนะครับผม เป้าหมายก็คือซื้อเครื่องเยอะๆ ก็ขอสรุปง่ายๆเลยอีกรอบหนึ่งนะครับ คนที่ใช้บอทก็คือ นี่นะครับ เกมที่บอทเนี่ยคือเขากำหนดเลยให้เหลือประมาณ 300-400 นะฮะ แล้วก็ 200 กว่าๆเองนะครับผมในการเล่นเกม ก็ ปล่อยบอททั้งวันเปลืองค่าไฟไม่คุ้มบอกเลย ผมบอกเลยว่าไม่คุ้ม ขนาดผมเล่นเกมอะค่าไฟต้อง1,700น่ะ ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้ม แต่ว่าผมดูหนังอะไรกับทำงานอยู่แล้วไง มันก็เปิดอยู่แล้วไงนะครับผมผมก็เลยเอาเฉลี่ยไปใช้กันนะฮะ แล้วก็ ส่วนคนที่เล่นเกม อันนี้ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ สรุปอีกรอบสำหรับคนที่เล่นเกม manual แบบ user แบบผมนี่ ก็มีแนะนำอยู่3เกมนี้นะฮะ ก็คือเกมยานบิน เกมไอ ดีด เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเรียกอะไรที่มันดีดเหรียญหายๆนะครับ แล้วก็จิ๊กซอว์ตัวต่อ ต่อแบบว่าให้ตัวเกมอ่ะให้สีมันเหมือนกันประมาณ3สี4สีอ่ะ ให้เหมือนกัน4สีแล้วก็มันก็จะหายไปแล้วก็จะเป็นแต้มนะครับผมต่อให้เหมือนกันแค่นั้นเองถ้าเกิดใครเล่น Tetris ก็คงจะรู้เกมยุค 90 เลย นะครับผมก็มีอยู่ประมาณ3เกมที่เขามาชดเชยให้แล้วก็ให้กำลังขุดเยอะมากคือผมเล่นขุดไปแป๊บเดียวอะประมาณ100 TH แล้วอะคือเล่นไม่เยอะแต่ว่ามันรีอาจจะรีนานนิดนึง <laughs> อาจจะรีนานนิดนึงนะครับผม โอเคคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ